สวัสดีครับ ผมนายสุรเชษฐ์ ดอนเหลี่ยม
และดิฉันนางสาวชนาพร นาคทอง เราสองคนเป็นนักศึกษาสาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนค่ะ
เราจะพามาทำความรู้จักกับประเภทการขนส่งในงานโลจิสติกส์กันครับ การขนส่งถือเป็นหัวใจสำคัญของโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เพราะช่วยเชื่อมโยงผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพ การขนส่งหรือ transportation คือ กระบวนการเคลื่อนย้ายสินค้า วัตถุดิบ หรือชิ้นส่วนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง โดยมีเป้าหมายเพื่อสนองความต้องการของลูกค้า พร้อมควบคุมต้นทุน ระยะเวลา และคุณภาพของสินค้าการขนส่งมีอยู่ ห้า รูปแบบหลัก ทางถนน ทางรถไฟ ทางน้ำ ทางอากาศ และทางท่อ
รูปแบบแรกคือการขนส่งทางถนน เป็นการขนส่งที่มีความยืดหยุ่นสูง เหมาะสำหรับระยะทางสั้นถึงกลาง และการส่งสินค้าถึงหน้าบ้านหรือร้านค้าโดยตรง แต่มีข้อจำกัดคือ ต้นทุนค่อนข้างสูงเมื่อขนส่งระยะไกล และเสี่ยงต่อปัญหาการจราจร รูปแบบที่ สอง คือการขนส่งทางรถไฟ หรือ Rail Transport การขนส่งทางรถไฟ หมายถึงการเคลื่อนย้ายสินค้าผ่านระบบราง เหมาะสำหรับสินค้าที่มีปริมาณมากและมีน้ำหนักมาก โดยมีต้นทุนต่อหน่วยต่ำกว่าการขนส่งทางถนน เมื่อขนส่งในระยะทางไกล ตัวอย่างเช่น การขนส่งถ่านหิน แร่ หรือสินค้าเกษตรจำนวนมาก ข้อจำกัดของการขนส่งทางรถไฟคือ มีความยืดหยุ่นต่ำ ต้องอาศัยจุดรับและจุดส่งเฉพาะ และมักต้องเชื่อมต่อกับการขนส่งรูปแบบอื่น ทำให้ไม่เหมาะกับการส่งสินค้าที่เร่งด่วน รูปแบบที่ สาม คือ การขนส่งทางน้ำ เหมาะกับสินค้าขนาดใหญ่ ปริมาณมาก และไม่เร่งด่วน มีต้นทุนต่ำ แต่ใช้เวลานาน และขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ รูปแบบที่ สี่ คือ การขนส่งทางอากาศ เน้นความรวดเร็ว เหมาะกับสินค้ามูลค่าสูง น้ำหนักเบาหรือเน่าเสียง่าย แต่มีต้นทุนสูงที่สุด และจำกัดปริมาณสินค้า และรูปแบบสุดท้ายคือ การขนส่งทางท่อ เหมาะสำหรับของเหลวและก๊าซ เช่น น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ มีต้นทุนดำเนินการต่ำ แต่ต้องใช้เงินลงทุนโครงสร้างสูง
เราทำความรู้จักกับการขนส่งทั้ง ห้า ประเภท ไม่ว่าจะเป็นทางถนน ทางราง ทางน้ำ ทางท่อ และทางอากาศ ซึ่งแต่ละประเภทมีจุดเด่น และข้อจำกัดที่แตกต่างกัน สิ่งสำคัญคือ การเลือกใช้รูปแบบการขนส่งให้เหมาะสม จะช่วยลดต้นทุน เพิ่มความรวดเร็ว และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า เพราะการขนส่งไม่ใช่แค่การเคลื่อนย้ายสินค้า แต่คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และเชื่อมโลกทั้งใบให้ถึงกันแล้ว
จากที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่าการขนส่งแต่ละรูปแบบมีทั้งข้อดีและข้อจำกัด ดังนั้นการเลือกใช้รูปแบบการขนส่งที่เหมาะสม จะช่วยลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันให้กับธุรกิจโลจิสติกส์ได้ สุดท้ายฝากติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ